ข้อได้เปรียบของผู้สามารถที่จะอ่าน IPA หรือว่า International Phonetic Alphabet ในภาษาอังกฤษได้คือ 1 เนื่องจากปัญหาหลักๆของภาษาอังกฤษเขาเขียนไม่ตรงคำอ่าน แล้วคุณจะได้รู้ตัวอย่างที่ครูพี่ดิออนนำมาประกอบ 2. หากเราพูดภาษาอังกฤษหนึ่งคำที่มีตั้งแต่2หรือ3พยางค์ขึ้นไป จะต้องมีพยางค์ใดพยางค์หนึ่งที่จะต้อง stress เสียงสูงที่สุดในคำคำนั้น หากคำใดที่มีมากกว่า 2 พยางค์ 3 พยางค์หรือ 4 พยางค์ขึ้นไป สามารถที่จะ stress หรือเน้นเสียงได้ทั้งสองจุดในคำคำเดียวกัน อันนี้คือภาษาอังกฤษ แต่วันนี้ครูพี่ดิออนจะนำคำนี้มาเป็นตัวอย่าง เพราะครูพี่ดิออนพูดออกไปฝรั่งไม่เข้าใจ อ่ะ มาดูตัวอย่าง ครูพี่ดิออนออกไปทานข้าว แล้วกลับมาเพื่อนถามว่า "Hey On, what did you have for lunch?" ครูพี่ออนตอบว่า "I had a slice of pizza." เพื่อนบอกว่า "What did you have?" Pizza. บอก "Oh, what was that? I don't know. You don't know pizza?" ครูพี่ออนก็พูดกับเพื่อนอย่างนี้ เพื่อนบอกว่า "No, I don't know pizza." ครูพี่ออนก็เลยเขียนให้เขาดู เพื่อนบอก อ่า pizza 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 เพราะว่าตัว z ที่เราเห็นเนี่ย ไม่ได้ออกเสียง z หรือ c หรือ z เลยแม้แต่นิดเดียว อ่ะ ไปดูตัวอย่างในการอ่าน IPA อ่ะ ตอนนี้เราเข้ามาที่ dictionary.com อันนี้จะเป็นที่นิยมใช้ในอเมริกา สมมุติว่าคุณจะค้นหาคำอ่ะ นะคะ อันนี้คุณเห็นนะคะ คุณเข้ามาตรงนี้ เห็นไหม dictionary.com เข้าไปในออนไลน์ โอเค หลังจากนั้นคุณก็เริ่มพิมพ์คำไหนที่คุณอยากจะรู้ ก็พิมพ์ลงไปช่องนี้ นี่ ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ เสร็จครูจะพิมพ์คำว่า pizza โอเค อันนี้ครูเห็นแล้วพิซซ่าขึ้นมาแล้ว โอเค ครูก็กดตรงนี้เลย เพราะครูต้องการที่จะดูว่าความหมายของมันคืออะไร ครูกดปุ๊บ พอกดปุ๊บมันก็โชว์มาที่นี่ใช่ไหม พอมันโชว์มาที่นี่ปุ๊บ อ่ะ ตอนนี้เราจะซูมเข้ามาดูใกล้ๆนะคะ ว่าเราจะทำอะไรได้มั่งในตรงนี้ อ่ะ ตอนนี้ครูพี่ออนจะลดกล้องลงมาก่อนนะคะ โอเค ตอนนี้ครูพี่ดิอรซูมเขาเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ คุณจะเห็นพิซซ่าตรงนี้ โอเค อันนี้คือมาตรฐานของการเขียน ทั่วโลกต้องรู้ว่ามันเขียนแบบนี้ 100% โอเค อ่ะ เรามาดูช่องนี้ อันนี้คืออ่านตามดิกชันนารีเป๊ะเลยนะคะ อ่ะ ตอนนี้เรามาดูตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้มันเขียนว่า Pete Pete ใช่ไหมเพราะนี่คือตัว T ใช่ไหมแล้วตัวนี้คุณจะเห็นเหมือนสระเอะใช่ไหมตัว S มัน s พิซอันนี้ออกอ่านว่า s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  อันนี้เป็นเสียง S นะคะ โอเค เดี๋ยวครูพี่ออนจะ Copy ออกมาแล้วผ่าตัดให้พวกคุณเห็นทีละตัวเลยว่า ตัวนี้ออกเสียงอะไรยังไง อันนี้เขาเรียกว่า respelling มันเขียนแบบนี้สากลมันเขียนแบบนี้ แต่คำอ่านของมันคืออย่างนี้ ถ้าคุณสังเกตดูคำอ่านหรือว่า respelling เนี่ย มันไม่มีเสียง z หรือว่าเสียง z หรือ z หรือ z บ้านเราเลยแม้แต่ตัวเดียวนะคะ ฉะนั้นคุณจะไม่เห็นเลยว่าเสียง z หรือว่าเสียง z เนี่ยเขาไม่ออกเสียงเลยอ่ะ ตอนนี้เราอยากจะรู้ว่า IPA ของคำว่าพิซซ่านี่มันหน้าตายังไง กดตรงนี้ เขาบอกว่า show IPA คุณกดปั้งอ่ะ IPA มาแล้ว นี่แหละรูปร่างหน้าตาของ IPA คุณจะเห็น backslash แบบนี้ แล้วคุณก็จะเห็นลูกน้ำหย่อนลงมาตรงนี้ แสดงว่าพยางค์แรกเขาเน้นเสียงแล้วตัว Z หรือว่า Z บ้านเราเนี่ยไม่มีเลยในเนี่ย ถ้าคนไหนจะไปอ่านคำนี้ออกเสียง Z ฝรั่งก็อาจจะไม่เข้าใจ อ่ะ ตอนนี้เราลองมากดคำว่า phonic respelling แป้มมันก็กลับมาตรงนี้ อันนี้คือเขาเรียกว่าคำที่เราจะต้องอ่านที่เราจะต้องออกเสียง หากคุณไม่รู้จัก IPA ตัวนี้จะช่วยคุณได้ หากคุณรู้จัก IPA กดตรงคำว่า IPA แป้มมันออกมาแล้ว นี่คือ IPA ของมัน มันบอกเลยว่าตัว P แล้วสระที่มีตัว I หัวจุดนี้คือสระ E ในภาษาอังกฤษที่เป็นสัญลักษณ์ของ IPA แล้วตัว Z เนี่ยมันเป็นเสียง T แล้วตัว Z ตัวที่สองมันเป็นเสียง S แล้วตัว A ตัวที่สองมันคือสระเอหรือว่าเสียง schwa sound เป็นเสียงที่ไม่เน้นเสียง ทุกสระสามารถที่จะเขียนสัญลักษณ์ของschwa sound ตัวนี้ได้ทั้งหมดเพราะมันอยู่ในตำแหน่งของพยางค์ที่ไม่เน้นเสียง ฉะนั้นตัว P คงเสียง P เอาไว้เป๊ะ แล้วตัว I ตัวนี้คือสระ E นะคะ ไม่ใช่สระ E นะ เพราะว่า IPA เขาบังคับว่านี่คือสระ E โอเค ตอนนี้ครูพี่ดิออนจะมาผ่าตัดทีละตัวให้พวกคุณดู โอเคเนาะ อ้าว ตอนนี้ครูพี่ดิอรจะผ่าตัดให้พวกคุณเห็นทีละตัวเลย เดี๋ยวครูพี่อรขอดึงปากกาแป๊บหนึ่ง อันนี้คือภาษาเขียนทั่วโลกเขาจะเขียนแบบนี้เลย พิซซ่า แต่นี้คือคำอ่านนะคะ ไม่ใช่ IPA นะคะ คือแค่คำอ่านเท่านั้น ไอ้คำอ่านเนี้ยถ้าคุณกดตรงนี้เนี่ย phonetic respelling มันจะขึ้นตัวนี้ให้คุณ ก็คือมันสะกดใหม่ให้คุณนั่นเอง มันเขียนแบบนี้ทั่วโลกจะรู้เลย แต่วิธีอ่านคืออ่านตัวนี้ก็คือ phonetic respelling โอเค อันนี้จาก dictionary.com เสร็จปุ๊บ คุณก็จะเห็นคำอ่าน ถ้าคุณดูจากไอ้ phonetic respelling เนี่ย เรามาดูกันทีละตัว ตัว P ก็ยังคงเสียง P เอาไว้ นั่นเองออกเสียง P ตามที่เขาเขียนไว้เป๊ะ อ่ะ มาดูตัว I ตัวนี้ ตัว I ตัวนี้ก็คือสระ E สองตัวนี้นะคะ ก็คือตัว E สองตัวนี้ ซึ่งเขามาเป็นทีม หากเขามาเป็นทีมอย่างนี้คือ E E คุณสามารถที่จะอ่านเป็นสระ E ได้เลย เพราะว่าเขาเรียกว่าสระที่มาเป็นทีม ดูตัวหน้าเป็นหลักหากตัว E ออกเสียง E หากตัว O ออกเสียง O โอเค ครูพี่ดิอรจะทำวิดีโอให้ดูอีกรอบหนึ่งเกี่ยวกับตัวนี้ โอเค พอตอนนี้คุณจะเห็นตัว T ใช่ไหมถ้าคุณดูจากตัวนี้คุณจะเห็นตัว T อันนี้คือการแบ่งพยางค์ในคำนี้มีสองพยางค์นี่คือพยางค์ที่หนึ่งนี่คือพยางค์ที่สองโอเค อ่ะ พอตัว Z บ้านเราตัวเนี้ยหรือว่า Z หรือว่า Z หรือว่า Z เนี่ย มันออกเสียง T คือตัวนี้เห็นไหมคะ คุณเห็นแล้วนะ ตัว P คือตัวนี้ ตัว I คือสระ E ตัว Z เนี่ยคือตัว T ตัวนี้ อ่ะ อันนี้พยางค์แรกตกไปจบนะคะ จบไป แต่ถ้าคุณสังเกตเห็นใน phonetic respelling หากพยางค์ไหนที่เขาเน้นเขาจะพิมพ์ตัวหนาเอาไว้นั่นเอง คุณก็จะดูออก โอเค อ่ะ มาดูพยางค์ที่สองคือพยางค์นี้พยางค์ที่สองคุณก็ยังจะเห็นตัว Z บ้านเรานี่แหละนะคะ คนอังกฤษจะเรียกว่า Z คนอเมริกันจะเรียกว่า Z คนไทยเรียกว่า Z โอเค อ่ะ ตัวนี้มันจะออกเสียง S ไม่ได้ออกเสียง Z แล้วนั่นเอง โอเค แล้วไอ้สระ A ตัวเนี้ยมันไม่ได้ออกเสียง A แล้ว มันออกเสียงเอหรือว่าฝรั่งเรียกว่าเสียง schwa sound เป็นเสียงที่ไม่เน้น สระทุกตัวสามารถที่จะเป็นเสียง schwa sound ได้หมด หากเขาอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เน้นเสียง อ่ะ ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าอันนี้คือ phonetic Respelling อ่ะ แล้วคุณมาดูตรงนี้ อันนี้มันอะไรคะครู ถ้าคุณอยากจะดู IPA กดตรงนี้อยู่ใน Dictionary เขามีลิงก์ให้คุณกด มันจะเป็นสีฟ้าๆ คุณกดเข้าไป เขาบอกว่า show IPA คุณก็เห็นนี่คือ IPA เห็นไหมอ่ะ คุณก็กดแปะเข้าไป พอกดปุ๊บ มันจะมาโชว์ตัวนี้ คือตัวนี้นี่คือ IPA มันจะโชว์ตัวนี้พอคุณกดเข้าไป มันโชว์ตัวนี้ปุ๊บ คุณจะเห็นเลยนี่คือ IPA จากพยางค์แรกที่เขาพิมพ์ตัวหนา เขาจะเปลี่ยนมาเป็นลูกน้ำ เพื่อจะสื่อให้ผู้เรียนรู้ว่า พยางค์แรกที่มีลูกน้ำหรือว่า apostrophe เนี่ยหย่อนลงข้างหน้าพยางค์ไหน แสดงว่าพยางค์นั้นต้องขึ้นเสียงสูง โอเค ฉะนั้น IPA ระบุมาชัดเจนแล้วว่าพยางค์แรกขึ้นเสียงสูง คุณก็จะต้องเป็น pizza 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 โอเค แล้วใน IPA ระบุชัดเจนเป๊ะเลย อ่ะ ลูกน้ำเน้นพยางค์แรก นี่คือพยางค์แรก นี่คือพยางค์ที่สอง โอเค ตัว I เขียนแบบนี้ในทางสากล แต่ตัว I แบบนี้ใน IPA มันคือสระอี มันไม่ใช่สระไอ และมันก็ไม่ใช่สระอีด้วย สัญลักษณ์ตัว I ที่มีจุดบนหัวคือสระอีใน IPA โอเค ฉะนั้นคำนี้ออกเสียงว่าพิษ แล้วตีลิ้นขึ้นไปหลังฟันบนแล้วก็เสียบเอาไว้ เพราะนั่นคือเสียง T โอเค พิษ แล้วคุณก็ปล่อยเพราะว่าตัว T กับตัว S ตำแหน่งเสียงอยู่ที่เดียวกันอยู่แล้ว คุณก็พูดว่า pizza แล้วคุณก็ตีลิ้นออกมาออกเสียง s เท่านั้นเอง pizza เพราะว่าตัว S กับตัว T ตำแหน่งเสียงอยู่ที่เดียวกัน ก็คือหลังฟันบน โอเค ฉะนั้นตัว Z ของพยางค์ที่สองนี่เราแบ่งพยางค์ตรงนี้ ถ้าคนไหนยังนับพยางค์ไม่เป็นดูสระเป็นหลัก ในคำนี้มีสระสองตัวคือ 1 กับ 2 แสดงว่าคำนี้มี 2 พยางค์โอเค อันนี้คือ z หรือว่าเสียง z ถ้าเราดูจากการเขียน แต่เวลาเราออกเสียงจริง ๆ มันไม่ได้ออกเสียง z แล้วมันไม่ได้ออกเสียง z แต่มันออกเสียง s ก็คือ s s s ฉะนั้นคำนี้จะออกว่า pizza ไม่ใช่ pizza โอเค แล้วไอ้ตัว A ตัวนี้เนี่ย มันคือสระตัวนี้ ไอ้ตัว e ตีลังกา ฝรั่งเรียกว่าเสียง schwa sound เป็นเสียงที่ไม่เน้น ถ้าคุณเจอใน IPA ที่ไหนไม่ต้องไปเน้นเสียงให้เขา เหมือนที่ครูพี่ดิออนพูดเอาไว้ หากอยากจะพูดภาษาอังกฤษให้ฝรั่งเข้าใจเร็วที่สุด คุณจะต้องรู้วิธีการเน้นเสียง อ่ะ ตามนั้นหวังว่าคงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อย